สวัสดีทุกคน ตอนนี้ช่อง Sook Sj ของเราอยู่ที่บ้านเวรนะคะนี่เรามาจากห้วยโก๋นนะลุงเนาะ ต้นแม่น้ำน่าน สวัสดีค่ะ
มี
ตอนนี้
คนติดใจ
เรากำลังจะไป
อะไรหมู
ขาหมู
ขาหมูเยอรมัน
เมื่อก่อนนี้เคยกินขาหมูเยอรมันแต่คนที่ทำ
สปันใช่ไหมคะพี่ด้วง
อ่า
มาจาก
นี่จะไปสปันครับ
อันนี้เขาใจเส้นทางไหนเจ้า
ไก่ทอดมะแขวน
เออไก่ทอดมะแขวนก็อร่อย
เรือพระเกียรติบ่อเกลือ
เส้นทางเฉลิมพระเกียรติ
บ่อเกลือ
บ่อเกลือ
เดี๋ยวมันก็มี
เส้นทางจะเป็นยังไงนี่ FC ตามมา
ระยะทางจาก
ถนนเรียบนะ
จากนี้ไปสปันกี่กิโลนะพี่
ประมาณ50
ประมาณ50อันนี้คืออย่าง
แหวกกัน
อ๋อนี่แข่งกันทางบ่อเกลือ นี่เส้นทาง จาก ด่านห้วยโก๋นตลาดนัดชายแดน
เงินเดือนคงเหลือเก็บพันลง
แล้วเรากำลังจะไปหมู่บ้านสปัน
ไม่อยากออกไปไหน
วนไปนะคะนี่ดูเส้นทาง ชิวๆใช่ไหมพี่ด้วง
ชิวๆครับ
70 กิโลนี้ใช้เวลาจริงๆกี่ชั่วโมงเถอะ
เกือบ2 ชั่วโมงครับ
70 กิโลนี่ถ้าใครยังไม่เคยมาคิดว่า GPS 70 กิโลใช้เวลา 40 นาทีนี้ไม่มีจริงเนาะ
เกือบ2 ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมง
ให้ลูกทัวร์ชมวิวข้างทาง
ให้ลูกทัวร์ พากไปตามข้างทางสวยมากนี่เป็นห้องดอยอย่างกระเจ้าพี่ดอยกิ่วจัน
แล้วสามี เนี่ย
เขาเรียกว่าดอยกิ่วจันนะคะนี่ขึ้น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 
ใจนะไป บอกยิ่งเมายิ่งแน่นยิ่งโดดลงรถเลยบอกพี่บอลหนูไปด้วยทิ้งตาใจนะ
ดูเสียง
กลับมาบ้านบนอีกสี่ห้า
ดอยกิ่วจันเจ้า
ที่เมียทิ้ง ดูแล้ว
อันนี้คือหมู่บ้านกิ่วจัน
ถ้างั้นเดี๋ยวเราลองเอารูปมาดูดิหนูก็เห็น
จิกแก้วไปดู
เวลาไปเขาก็มาหานะ
บ้านกิ่วจันสูงมาก
แต่ไม่รู้จักชื่อเขา
บ้านที่ไหนอยู่สูงเนาะพี่ดวงเนาะ
แล้วก็ไม่อยากจะทักเพราะว่า
สูงสุดเลยครับ
สูงสุดเลยมันก็
เดี๋ยวผัวจับหนูจะไปทัก
เส้นเนี่ย
เส้นนี้คือเส้นที่สูงสุดคือหมู่บ้าน
เดี๋ยวชอบจำผิดก็ เราหน้าแตกที่ไป
กิ่วจันนะเจ้า
นครสวรรค์
เส้นทางมา โอ้โห โหดมาก
แต่พ่อค้ายังว่าอากาศมันดี
แต่ก็ขับสนุกนั่งสนุก
อากาศ
บ้านอยู่กลางดอย
อ๋อ
จิกแก้วไปดู
ค่ะค่ะ
สวยเจ้าอะ
เห็นเคยเห็นอยู่
ให้ FC ดูบรรยากาศข้างทาง บ้านบนดอยบ่มีแสงสี
ไม่มีลีลาก็ไม่
โอ้อยู่บนดอยเลยนะเนาะ ขึ้นมา บ้านกิวจันทร์แล้วบ้านอย่างเจ้าพี่ด้วง
เดี๋ยวไปบ้าน
ทางดี
จำได้
อ๋อจำได้หรอ
เออ
มันต้องผ่านบ้านเวนก่อน
อ่านครับ
เออ บ้านกิวจันทร์บ้านเวน
บ้านด่านบ้านเวท
ในสอบว่า
บ้านด่านบ้านเวน
มาสาร
กิวจันทร์แล้วแต่เดี๋ยวไปดู
มาสาม
ดูวิวข้างทาง
กลับก็ไม่เห็นทาง
บ้านกิวจันทร์
เรา ไม่เห็นทางนั่นนี่
แต่จะมีงานเหมือนกัน
ไหนไหนไหนนะ
จะผ่าน
มอไซค์นะ
รอยเอฟกัน
เออ เด็กที่ ใช่ครับไม่ไปเรื่องมันเด็กก็ถูกเก่งหมดอ่ะโอเคสอน
นะคะ
เที่ยวนี้ก็
แม่ห้า
ในด่านสามด่าน
อันนี้ถึงบ้านไหนแล้วเจ้าปีด้วง
ไปแล้วจะพบความผ่านเลย
มันบอกเขาอย่างเราบอกวันอย่างเขาอยู่นะ
ไม่ต้อง
เหรอ
เดินจากหน้านี่ก็ยังสูง
ขึ้นวัดตลอดก็นะเปิดหน้าต่างก็
โอ้ ย โหดมากเส้นทาง
โบกมือผ่านเลย
บอกแล้ว ที่นี่นะ
<laughs> ต้องถามคนขับรถประจำทั้งนั้น
เป็นเทคนิคนะไปนะ ครับทำไมก็ไม่เรียกไปตัวเนี่ย
ต้องเปิดกระจกค่ะนี่เห็นไหม
บอกว่า
เปิดกระจกเอาอากาศ
ก็ทิ้ง
แม่ห้าใช่ไหม
ติ๊กก็เคยไปอยู่ไปโน่นใช่ไหมเคยไปไหม
ข้ามสัญญา
เอาอย่าติ๊กไปท่าแต่
แป๊บเดียวนะคะ ทางงานเป็นห้องยามเดียว นี่เป็นสวนข้าวโพดอันนี้จะเข้าบ้านเวรเนี่ย ดอย ดอยแต่ดอยว่าดอยจริงๆสะพาน จะถึงแล้วค่ะโอ้นี่เกี่ยวข้าวแล้วแล้วนี่ ทางนี้เกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เอามา หน่อยนะคะ ขึ้นเลยนะคะขึ้นดอยขึ้นดอยเอาเลย สวยมาก เจอฝนซะแล้วบนดอยฝนตก ใครที่วางแผนมาเที่ยวเนี่ย ต้องมีโอกาสได้เจอฝนค่ะฝนจะตกตลอด บนดอยเจอฝนเจอหมอกเจอแดด ถ่ายสิคะอันนี้คือต้นแม่น้ำน่านนะเจ้า นี่ต้นน้ำน่านจริงๆแล้วมีอยู่แค่เนี้ย ต้นน้ำน่าน สวย โอ้ทางนี้เกี่ยวข้าวหมดเรียบร้อยละ มีแค่เนี้ยเจ้า ก็ฝนมันตกตลอด มันน้ำมังมันน่ะเนาะแยกออกไปอีกทีนึง
มันเป็นน้ำว่า
น้ำว่าน้ำมัง อันนี้บ้านอะไรน่ะบ้านเวรเนี่ยเหรอเจ้า ฮะ อ่า บ้านนา นี่กะ เออ
มันนักคุก
บ้านนา บ้านนา อันนี้คือ นี่ไงโอ้สวยมากเลย ว้าวว้าว อำเภอบ่อเกลือแล้วนะเจ้า งามงามเจ้า SC มาแอลเลย นี่ก็สวยไปอีกแบบนึงเนี่ย ใช่ใช่เออเดินไป
10 กิโลนะครับ ไปชั่วโมงหนึ่งครับ
อันนี้ นี่คือทางไปเปียงซ้อนะคะ
รถตู้ขึ้นนะ
ไปนั้นน่ะ
อ่า
เรามาจากโน้นใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่น่าจะมาทางบ่อเกลือนี่ครับ
ทุกคนตอนนี้ช่อง Sook Sj ของเราอยู่ที่บ้านเวรนะคะนี่เรามาจาก ห้วยโก๋นนะลุงเนาะ เรามาจากห้วยโก๋น แล้วตอนนี้เราก็มาถึงที่ บ้านเวรนะขั้นบันไดดูสิ สวยไหม ดี
สวกำลังลงรถครับบางคนกำลังตื่น
อยู่ บ้านเวร ถ่ายรูปค่ะถ่ายรูปกัน
อันนี้ต้นแม่น้ำน่านใช่ไหม
ใช่
ต้นแม่น้ำน่าน
ไม่น่าเชื่อว่าแม่น้ำอันนี้นิดเดียวเป็นต้นแม่น้ำใหญ่ๆได้ เนาะไม่น่าเชื่อเลย
มาสูดอากาศนิดนึง
สวยมาก เอามาสมาชิกเรามาทางนี้
มีกระโตรีสอร์ท เดี๋ยวสปันเราต้องไปทางไหนนะพี่ด้วงสปันไปทางไหน อยู่นู่นหนอลายดอยนู่นหนอ
จะไปนี่ ดอยโน่นใช่ไหม
โน่นมันต้องผ่านตรงโน้นครับ
ต้องผ่านตรงไหนอีก
ภูเขานะครับ
สปันอ่ะโอ้โห
เออเลยภูเขานั้นไปอีก
เออ
<laughs> เห็นไหมบอก50 โล50 โล40 นาทีไม่มีอยู่จริงนะคะจะบอกให้
อันนี้สงสัยจะเป็นพวกโฮมสเตย์ไหม
นี่
นี่ไง
เป็นโฮมสเตย์ เราไปถ่ายที่ไหนกันต่อ ถ่ายบ้านเวนไหม
บ้านเวท
ได้ป้ายดิ